แมวน้อยจอมซน มีแมวน้อยตัวหนึ่งชื่อ ปุยฝ้าย มีขนสีขาวนุ่มฟูเหมือนก้อนสำลี ปุยฝ้ายเป็นแมวที่ซนที่สุดในละแวกบ้าน ชอบปีนป่ายไปทั่ว กระโดดโลดเต้น และมักจะทำข้าวของในบ้านตกแตก ปุยฝ้าย อย่าเล่นม่านสิลูก คุณแม่ร้องเตือน เหมียว ปุยฝ้ายร้องตอบ แต่ก็ยังปีนม่านต่อ วันหนึ่ง ขณะที่ปุยฝ้ายกำลังวิ่งเล่นในสวน เขาเห็นผีเสื้อสีสวยตัวหนึ่งบินผ่านมา ว้าว มาเล่นกับเราสิ ปุยฝ้ายร้องชวนและวิ่งไล่ตามผีเสื้อ ผีเสื้อบินนำหน้า พาปุยฝ้ายไปเรื่อยๆ จนถึงสวนดอกไม้เล็กๆ ที่นั่นมีผีเสื้อหลากสีบินว่อนไปมา และมีดอกไม้สวยงามมากมาย สวัสดีจ้า แมวน้อย เสียงหวานใสดังขึ้น เป็นผีเสื้อสีฟ้าตัวใหญ่ นี่เป็นสวนวิเศษของพวกเรา ผีเสื้อสีฟ้าบอก เธอดูสนมาก อยากเรียนรู้วิธีเล่นอย่างระมัดระวังไหม ปุยฝ้ายพยักหน้า ผีเสื้อจึงสอนให้ปุยฝ้ายเดินย่องแบบนุ่มนวล กระโดดอย่างเบามือเบาเท้า และระวังไม่ให้โดนดอกไม้หัก ถ้าเธอเล่นเบาๆ ดอกไม้จะไม่เสียหาย และผีเสื้อก็จะมาเล่นด้วย ผีเสื้อสีฟ้าอธิบาย ปุยฝ้ายฝึกฝนอยู่หลายวัน จนเริ่มเคลื่อนไหวได้อย่างสง่างาม ไม่ทำของตกหล่นเสียหายอีกต่อไป เมื่อกลับบ้าน คุณแม่แปลกใจที่เห็นปุยฝ้ายเปลี่ยนไป วันนี้ปุยฝ้ายไม่สนเลยนะ คุณแม่ชม พลางลูบหัวปุยฝ้าย เหมียว ปุยฝ้ายร้องอย่างภูมิใจ ตั้งแต่นั้นมา ปุยฝ้ายก็กลายเป็นแมวที่สง่างาม เขายังชอบเล่นและวิ่งไล่จับผีเสื้อ แต่ทำอย่างระมัดระวังไม่ให้ใครเดือดร้อน ทุกเย็นจะมีผีเสื้อหลากสีมาเล่นด้วย ทำให้สวนหลังบ้านสวยงามมีชีวิตชีวา บางครั้งเพื่อนแมวตัวอื่นๆ ก็มาขอให้ปุยฝ้ายสอนวิธีเล่นอย่างสง่างาม ปุยฝ้ายก็ยินดีสอนให้ พร้อมเล่าเรื่องสวนวิเศษและผีเสื้อใจดีให้ฟัง แม้ปุยฝ้ายจะยังซนอยู่บ้าง แต่เขาก็เรียนรู้ว่าการเล่นอย่างระมัดระวังทำให้ทุกคนมีความสุข และยังได้เพื่อนใหม่ๆ อย่างผีเสื้อสวยๆ มาเล่นด้วย เหมียว การเล่นแบบระวังระวัง สนุกกว่าเยอะเลย ปุยฝ้ายพูดกับตัวเอง พลางมองผีเสื้อที่บินว่อนอยู่ในสวนดอกไม้ยามเย็น กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ